พวกแกมาทำอะไรแถวนี้ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าพวกแกเป็นแค่กองถ่าย
โธ่ท่านพวกเราก็บอกความจริงท่านไปหมดแล้ว ถ้าท่านไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ใช่ใช่ใช่พวกเราเป็นแค่กองถ่ายทำจริงๆนะ พวกเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไทยเชื่อเราเถอะนะ
ฉันเป็นโปรดิวเซอร์ช่องโทรทัศน์สารคดีจากต่างประเทศทำไมต้องทำกับพวกฉันแบบนี้ด้วย
พวกแกไม่รู้หรือแกล้งโง่กันเนี่ย ชนเผ่าเรา ค้าอาวุธ ยาเสพติดรายใหญ่ของภูมิภาคนี้ใช่ไหม
โอ้ไอ้โดคุณจำเป็นนักเหลือที่จะต้องบอกพวกมันทุกเรื่อง
ขอประทานโทษครับนายท่านซาเต ถึงพวกมันจะรู้ไป มันก็ต้องตายอยู่วันค่ำ
ถึงกับต้องฆ่าต้องแกงกันเชียวละ
ขอร้องอย่าทำอะไรพวกเราเลยนะ นี่ถ้าหากว่าพวกท่านไว้ชีวิตเรานะเราเราสัญญาว่าเราจะเผยแพร่เรื่องราวของเผ่าท่านนะเอาแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยให้ชาวโลกเขารู้กันไปเลยเชื่อพวกเรานะอย่าฆ่าเราเลย
หยุด คำขอของพวกเจ้ามันไม่ทันแล้วเว้ย
เราจะตายที่นี่จริงๆ
ฉันคิดว่าพวกเราไม่ควรจะไปไกลมากกว่านี้ ตอง นายทีส่งพิกัดมาหรือยัง
ยังเลยครับหัวหน้า
เรามาจอดรถทำไมที่นี่ครับหัวหน้าภูมิธรรม
ฉันคิดว่าไปไกลกว่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์ เราควรจะรอนายทีส่งพิกัดมาก่อน
ครับผม
หัวหน้าครับ ครั้งนี้อันตรายกว่าทุกครั้งเลยนะครับ
ใช่ ว่าแต่พวกพ่อคุณหมอกับดรสุนีเนี่ย เข้าไปทำอะไรในป่ากันแน่
ไอทีมันส่งพิกัดไปแล้วครับ
ฉันเห็นละ ทุกคนขึ้นรถ ครับ
นายท่านนายท่าน ของพวกเนี้ยอยู่ในรถของพวกมัน
กล้องบันทึกภาพ นี่พวกแกมาแอบถ่ายค่ายของข้าทำไม
โอ้ no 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 เราไม่ได้มาแอบถ่ายครับท่านแต่เราเห็นว่ามันสวยดี
ถ้าพวกแกไม่บอก ข้าจะฆ่าไอ้ฝรั่งคนนี้
No no no
ไอ้คุณสุนีท่านคะฟังสักนิดหนึ่งฟังสักนิดนะท่านนะคือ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 อย่าฆ่าแกกันเลยนะมันใจสอคือเห็นเลือดไม่ได้คล้ายจะเป็นลมอย่าทำเลยนะ
ใช่ใช่ใช่อย่านะ
ไม่ได้มาถ่ายอะไรเลย
หัวหน้าครับ ผมมีเรื่องด่วนอยากจะขออนุญาต
อะไรนะไม่ได้นะที ฉันไม่อนุญาตมันอันตรายเกินไป นายทีนายที
หัวหน้าครับเกิดอะไรขึ้นครับ
นายทีมันคิดจะไม่รอเราสิ
บ้าทีเอ้ย
เราต้องรีบไปให้ถึงก่อนที่ความบ้าจะฆ่ามัน
ไอที ฉันมีนายเป็นเพื่อนแท้คนเดียวนะเว้ย ฉันยังไม่อยากมีนายเป็นเพื่อนตาย
อะไรกันเนี่ยโอ้ยมัดแน่นเลยว่าโอ้ยนี่จะบูชายันกันเลยหรือไงโอ้ยตายแน่พวกเราอ่ะ
ตายจริงๆเหรอเนี่ย นี่ต้องตายจริงๆเหรอเนี่ย
เออ เฮ้ย สุนี
อะไร
ขอฉันพูดอะไรหน่อยได้ไหม
จะพูดอะไรก็พูดสิพีรพันธ์
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดตายไปหรือเปล่าเอาเป็นว่าฉันขอบอกเธอว่า ตั้งแต่เล็กจนโต เธอคือดวงดาวที่สุกสกาวอยู่ในใจฉันเสมอมานะสุนี ฉันรักเธอ
ขอบใจมากเลยนะที่เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมต้นแล้ว ฉันจะจำภาพอันงดงามของเรานี้เอาไว้ ชั่วนิรันดร์
รักเธอนะจุ๊บจุ๊บ อึบ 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 รัก
เฮ้ย พอได้แล้ว ฟังแล้วมันน่าหมั่นไส้ที่สุด
มันไส้เหรอไอ้ไอ้ ไอ้พวกไม่มีอะไรเลยไอ้พวกไม่มีความรู้สึก แกด้วย
แล้วตอนนี้แกรู้สึกยังไง
โอ้ย เจ็บ โอ้ย
เฮ้ยพวกเรา เตรียมฟืนสุมไฟเราจะเผาพวกมันทั้งเป็น
เผาทั้งเป็น
รู้สึกเหมือนจะได้ action ยังไงก็ไม่รู้ว่ะอมรเทพ
ฉันก็พร้อมที่จะ action กับหัวหน้าภูมิธรรมเสมอนั่นแหละ หน้าที่ของพวกเราต้องปกป้องไม่ให้ใครมากระทำความผิด เราต้องดูแลประชาชนให้ได้รับความสงบสุขมากที่สุด ใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างครับหัวหน้า
ติดต่อในทีไม่ได้เลยอ่ะไม่รับสาย
โอ้ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษ แกพวกแกมาตายขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆแกพวกแกมาทำงานที่ที่นี่แต่พวกมันน่ะ
ปืนมันใส่ทำไมเยอะแยะขนาดนี้
น้ำมันพร้อมครับท่านซาเต
เทน้ำมันลงไป เผามันให้หมด
ถ้าทำอะไรพวกมันตอนนี้ไม่ได้ มีหวังพวกนั้น ถูกเผาทั้งเป็นแน่ๆ
ใจเย็นๆนี่ที จะล่อพวกมันทั้งทีเนี่ย ก็ต้องเอาให้พวกมันแตกกระเจิงกันไปเลย
แล้วนายจะทำยังไง
ไม่ต้องถามมาก นายเตรียมตัวลุยเข้าไปได้เลย
ตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่